ผมเรียกว่า ทองแท้ทองเทียมได้ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยกระไหล่เขาจะเป็นแบบ ชั้นเดียวอมเขียวที่ภาษาเซียนพระเรียกกระไหล่เน่า เนี่ยผสมมาเป็นกระไหล่ชั้นเดียวแต่ถ้าของแท้เนี่ยกระไหล่เขาจะมีสองชั้นคือมี เหลืองแล้วข้างล่างขาวอะ เขาเหมือนจะเขาเป็นทองแท้อะ เนี่ยก็เป็นทองแท้ เหลืองอาราม ส่วนกระไหล่พระเก๊เนี่ยให้เรียกก็เป็นทองเทียม นะนวลนวล อมเขียวเล็กน้อยภาษาเซียนพระเรียกกระไหล่เน่านะจะกระไหล่จะอมเขียวเขียวกระไหล่เน่าเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม กระไหล่ทองเทียมแล้วกันเอาผมเรียกงี้แล้วกัน แต่ถ้ากระไหล่แท้เนี่ยจะเป็นกระไหล่ทองแท้ เลยครับซึ่งถ้ากระไหล่แท้ความคมชัดต่างๆมาโดยออโต้ครับ เส้นสายรายละเอียดลายต่อยันผมบอกเลยมาโดยออโต้
สร้อยพระคาถาโกลด์แอนด์ซิลเวอร์ที่คุณปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของคุณเอง